สวัสดีที่นี่ Banna Garage นะครับ ช่วงนี้ก็ ค่อนข้าง ค่อนข้างที่จะเข้ารัวๆนะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆเลย นอกจากที่จะทำให้ ให้ผมมีงานนะครับ พวกคุณยังเป็นผู้ เยียวยาจิตใจของผมนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คของ Ducati นะครับ เป็นโช้ค Ohlins นะครับ Ducati ยังไม่แน่ใจรุ่นไหน ยังไม่ได้เช็ค น่าจะประมาณมันติอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะ วันนี้เป็นตัวประกอบสวีเดนนะครับ เป็นป้ายสีฟ้านะครับ วันนี้ก็มีอาการรั่วซึมนะครับ วันนี้ถอดออกมาแล้ว เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดนะครับ เบื้องต้นเพราะว่ามีขี้ฝุ่นขี้ดินอยู่นิดนึงนะฮะ หลังจากที่เช็ดออกไปแล้วมันก็ยังก็ยังมีอยู่ ตัวนี้รั่วนะครับ รั่ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นโช้คที่ มีแรงดันนะครับ ดีกว่าดีกว่าโช้คที่คุณไป service มาแบบว่าร้านแบบ มั่วๆนะ กดลงไปถึงเนี่ย มันก็ยังเด้งคืนขึ้นมานะครับ ได้ยินเสียงไหมฮะ แสดงว่า มันรั่วนะครับ มีเสียงอากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ ถอดล้างนะครับ ทุกชิ้นตามมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นโช้คที่ที่เราถอดออกมานะฮะ น้ำมันก็ น้ำมันก็ยัง พอเหลืออยู่นะครับ มันไม่ได้ถึงขั้นว่าลีกจนมันมันหมด อันนี้ก็เป็นสภาพ สภาพชิมวาล์วสภาพลูกสูบนะฮะ ก็ยังถือว่า อยู่ในสภาพที่ยังโอเคนะครับ ยังโอเคอยู่นะแต่น้ำมันก็หมดสภาพนะฮะ เป็นฟองฟอดเลยนะครับ เราจะทำการถอดล้างนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชุดซ่อมนะครับ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยสึกหรอเท่าไหร่ แต่ผนังนี่เดี๋ยวต้องดูอีกทีหนึ่งนะ แต่คิดว่าน่าจะยังพอได้นะครับ น่าจะยังพอได้ เพราะว่า จุดดีอย่างหนึ่งของโช้คกระบอกเหล็กคือจะค่อนข้างแข็งแรงกว่ากระบอกอลูมิเนียมนะครับ แต่ กระบอกอลูมิเนียมนะครับ โช้คสมัยใหม่ทั้งหลาย จะสามารถถ่ายเทความร้อนได้ดีกว่านะครับ ก็เป็นข้อดีข้อด้อยของโช้คแต่ละ แต่ละยุคนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอลูมิเนียมมันจะไม่ดีนะ ถ้าเกิดว่าคุณ service ถึงนะครับ มันก็จะมีอายุที่ยืนยาวนะครับ ไม่ถึงขั้นว่า กระบอกภายในกระบอกนี้ ถูกเสียดสีซะจนมันใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าอย่างอย่าง โช้ครุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ก็ก็ไม่ค่อยเจอนะครับถ้าได้รับการ service นะครับ ที่ถูกต้องนะฮะ นี่ก็เป็นกระบอก ภายในนะครับ ก็ยังไม่มีรอยไม่มีอะไรนะฮะนี่ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งของกระบอกเหล็กนะครับ เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดกันนะครับ นี่ก็เป็นสีน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ก็จะใสๆแบบนี้เลยนะครับ คุณภาพก็จะดีเหมือนใหม่นะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเป็นโช้ค Öhlins ที่เรา service เรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนชุดซ่อมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโช้คที่มีแรงดันแล้วเนี่ยแก๊สมันจะมันจะดันแกนออกมายังไงนะครับ เห็นไหมฮะ กระบอกแก๊สที่มีแรงดันนะครับ High Pressure นะครับมันก็จะยืดออกมาเอง ตัวนี้ จะทำการ ทดสอบนะครับโดยการกด กดแกนโช้คลงไปนะครับ เพื่อทดสอบการรั่วซึมทดสอบการทำงานของจังหวะ rebound compression นะครับ เห็นไหมฮะ แกนโช้คจะค่อยๆยืดขึ้นมานะครับ ฟังเสียง rebound ครับแก๊กแก๊ก แก๊ก เสียงดังชัดเจนนะครับ อันนี้คือโช้คที่ มีแรงดันนะครับ เป็นแรงดันที่ถูกต้องนะครับ เสียงก็จะดังชัดเจน เห็นไหมฮะแกนจะยืดขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะปรับจังหวะ rebound ให้ เข้าไปเยอะๆนะครับ เราจะมาดูว่าแกนมันจะยืดช้านะครับ เห็นฮะแกนมันจะยืดขึ้นอย่างช้าๆนะครับ นี่คือโช้คที่ ทำงานสมบูรณ์นะครับ rebound ก็จะค่อยๆขึ้น โช้คที่เราสวิตช์เรียบร้อยนะครับ ประกอบกับ นะครับ พร้อมที่จะส่งมอบให้กับเจ้าของนะครับอันนี้ส่งมาจากทางสงขลา นะครับ สนใจ service ก็ ส่งมาได้นะครับหรือว่าจะ สอบถามก่อนก็ได้นะครับทั้งช่องทางทั้งทั้ง YouTube นะครับ Banna Garage หรือว่าทาง เพจ Facebook นะครับ Banna Garage นะครับสะกดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ service โช้ค Ohlins นะครับ ทรง Piggyback นะครับ